เอ้ยสวัสดีเพื่อนทำอะไรอ่ะ
ก็ซื้อน้ำไงร้านใกล้ๆโรงเรียนชาววัตุวพิคเนต
อันนั้นมันถุงพลาสติกไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงถุงพลาสติกหาง่ายสะดวก สะดวกสะดวกสบายเนี่ย
รู้ไหมว่าถุงพลาสติกมันแย่ขนาดไหนอ่ะ
รู้ไม่รู้ดิทำไมอ่ะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเหรออะไรวะ
ถุงพลาสติกมันทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะน้ำแข็งละลายแล้วก็เป็นมลพิษด้วย
ภาวะโลกร้อนอะไรไร้สาระโลกเราก็อยู่ปกติไม่ใช่เหรอช่างมันเถอะ
นี่รู้ไหมว่าถุงพลาสติกเนี่ย ปัจจุบันคนเรามันใช้ถุงพลาสติกกันเยอะมาก แล้วรู้ไหมมันทำให้เกิดอะไร มันก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน แล้วก็น้ำแข็งขั้วโลกละลายไง
เออ
เองนี่รู้ไหมขยะพลาสติกที่พวกเองถือมาเนี่ยรู้ไหมมันต้องใช้เวลาย่อยสลายเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เนี่ยตั้ง 450 ปีเลยนะ ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่นานมาก
โหขนาดนั้นเลยจริงดิ
ใช่ และรู้ไหมบนโลกเราเนี่ย ขยะพลาสติกของเราทั้งประเทศไทยนะ ประเทศไทยปีหนึ่งมีขยะพลาสติกประมาณ 2 ล้านตันต่อปี เยอะมากเลยนะ เนี่ย แล้วพอเรามารวมทั้งโลกเนี่ย ทั้งโลกมี 195 ประเทศ เมื่อรวมกันแล้วมีขยะพลาสติกที่พวกเองถือกันมาเนี่ย ประมาณ 350 ล้านตันต่อปีเลยนะเว้ยโคตรเยอะนะ ไม่กลัวกันมากหรอ
เยอะขนาดนี้ไม่น่าล่ะ ที่ทำให้เกิดสาเหตุภาวะโลกร้อน
อ่า รู้รู้ข้อเสียของมันแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วกลับมาใช้กระเป๋ากระเป๋าผ้าเถอะรู้ไหมกระเป๋าผ้าน่ะมันดียังไง ข้อหนึ่งคือมันช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ คือขยะพลาสติกเนี่ยเวลาใช้เสร็จมันก็ต้องทิ้งเลย แต่กระเป๋าผ้าเนี่ย มันใช้ซ้ำๆได้ แถมหาง่ายสวยดูดีอีกด้วยนะ
โอเคโอเค งั้นเราจะกลับมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกกันดีกว่า ถุงพลาสถุงพลาสขยะพลาสติกบางชิ้นก็ควรนำมากลับมาใช้ซ้ำและเราก็ควรแยกแยกขยะตามประเภทก่อนจะทิ้งอีกด้วย
อ่าดีมากพวกเองรู้ก็ดีแล้ว จะได้ช่วยโลกนี้ไว้ได้
นี่นะครับ คือถังแยกขยะที่ทางโรงเรียนจัดไว้ให้นะครับ ขอความกรุณาให้น้องๆทุกคนนะครับ แยกขยะให้ถูกวิธีด้วยนะครับ
น้องๆ เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าอันตรายของขยะพลาสติกนั้นมีมีอันตรายมากขนาดไหน เราควรที่จะลดขยะพลาสติกนะนะครับ เราควรหันมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกเพื่อลดขยะบนโลกนะครับผม และช่วยสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่อยู่บนโลกใบนี้ให้ให้ไม่สูญพันธุ์นะครับผมขอบคุณครับ
น้องๆก็ได้รู้แล้วว่าทำไมเราถึงไม่ควรใช้พลาสติก แล้วเราควรจะหันใช้วัสดุอื่นๆเช่นหลอดกระดาษถุงผ้าหรืออย่างอื่นนะครับ เพราะว่าพลาสติกเนี่ยมีอันตรายอย่างมากนะครับ ขอความกรุณาน้องๆทุกคนนะครับ ช่วยลดพลาสติกแล้วหันมาใช้วัสดุอย่างอื่นแทนนะครับขอบคุณครับ
ผมครับ
เย้